เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับขอบคุณทางพิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวยของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นฝ่ายดำเนินงานในค่ำคืนนี้ครับ เป็นพิธีในการกล่าวเปิดงานครับผมแจ้งวัตถุประสงค์ในการจัดงานในค่ำคืนนี้ครับกราบขอบคุณฝ่ายคณะกรรมการผู้ดำเนินงานทุกๆภาคส่วนครับให้โอกาสกับลูกหลานคอนเสิร์ตลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลปีที่สี่ครับมาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่ประจำปีของท่านในค่ำคืนนี้พี่น้องตำบลสีแก้วครับพี่น้องอำเภอเมืองร้อยเอ็ดอันเป็นที่รักยิ่งในค่ำคืนนี้เดินทางมาจากหลายสถานที่มาให้แรงเชียร์แรงใจกับคอนเสิร์ตลำเลียงต่อกลอนทำนองขอนแก่นครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรมือนี้หอบคาราวานความสุขความบันเทิงมาฝากพี่ตอนน้องมาขอเป็นลูกเป็นหลานนะครับพี่น้องร้อยเอ็ดอีกจากวงหนึ่งอีกจากคณะหนึ่งในกันแล้วกันครับขอเป็นแฟนๆมีความสุขในการรับชมตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย คอนเสิร์ตลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ฤดูกาลปีที่สี่จากบ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่สามบ้านขอคำตำบลขอใหญ่ อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทรศัพท์ติดต่องานศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ห้า ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ห้า พร้อมกับผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้นั่นก็คือปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณพร้อมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลือดบวมจากเซโลเล็กนี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้ขอชูมือสูงเกียรติของพี่น้องแฟนพบและสัมผัสกับคอนเสิร์ตลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลปีที่สี่ได้ณโอกาสนี้เชิญครับ หมอลำเสียงวิหก น้อมก้มกราบด้วยเสียงกล่าว บูชาเหล่าเทพเทวา ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นพรหม ได้โปรดเสด็จลงมาบันดาลดล ให้พวกเราชาวหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร จงประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ปราศจากพยันตภัยทั้งหลายทั้งปวง มีแต่ความสุขที่พระราตรีการด้วยเถิด อัญเชิญเทพบนสวรรค์ทุกชั้นฟ้าประสิทธิ์สถาพรชัยให้สุขศรี ขอให้ชาวเสียงวิหกสุขเปรมปรี มวลพ้องพี่แฟนหมอลำฉ่ำฤทัย กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิมิตผล บันดาลดลให้พ้นทุกข์สุขสดใส ประทานพรให้สมหวังดังตั้งใจ อวยพรชัยพบแต่สุขทุกราตรี
เมืองสวง เทพและเทวาอัศจรรย์นักหนาแสนโสภาสีวิลา ใส เฮืองเรืองโร ของเหล่ามนรำพา กรุณาพระพาพร้อมบุญญาพระบารมี ผุดผ่องสีดังสุรีและจันทราวายวานด้วยใจ ในพระญาณบวรสักการประนมกรขอป้ายวอนอัญชุลี เทวันเทวีแห่งดนตรีก้องกังวานญาณบุญ หนุน นำงดงามอารามเรือง หมู่สุรางนางฟ้ารำพาผู้เพลิดพรายเทพไทยเทวามา คนทันทั่วภูไทยพื้นเขตกวางสวงสวรรค์รวมกันทั่วแคว้นทั้งแดนไกล โยรญาติยายหลังลายลีลาสองดุริยาดนตรี นาฏกรรมฟ้อนอรชรโสภี พร้อมบารมีสีเมืองงาม ส่งสรรพเสียงรอยเรียงลายบรรเลงรายบทเพลงเสกเสียงเพ่งเธอขับกล่อมใจมโนไม่ใสเสือทุกวันคืนรื่นเริงบันเทิงใจ ถวยเทศไทยได้ประโลมโลกาให้หันษาทั่วฟ้าสุราลัยเสน่ห์มนตราเลืองลือระเบือไกล ต่างลงไหลในความงามแห่งสุนทรี กล่อมบรรดาเทพเทวาทั้งอินพรหมแสนสุขสมเรื่นรมประโลมลงมากล่อมหทัยเราโมวรมนุษย์สา ให้อุราสุขีนิรันดรรอลงมา แผ่บุญญา กล่อมโลกา ด้วยเสียงเพลงเสพเส สองร้องบรรเลงถ้านี่คือเพลงเปล่งเสียงสำเนียงดนตรี การบัดนี้ชุลีนอมอ้อมพันวันทาสามตาบุญญาพระมหาบารมีโอบและเทียนเทียนของจอมดอกมาดีสุขประสีดีเลิศประเสริฐงาม ขอพรธรรมนำสิ่งสุมังคล บันดาลดลข้าทั้งหลายจงเจริญโสทั้งอุรากายใจ มีโชคชัยตลอดไป นิรันดร์ กาล